เอาพี่น้องกลับมาฮอดบ้านแล้วแต่ว่าลืมแหมพี่น้องลืมยามอีกหลังหนึ่งครับ แต่ว่าเฮาสิมากินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วผมจึงคิดพ้อครับคิดพ้อว่าได้ใส่ไว้อีกหลังหนึ่งไปพี่น้อง เอฟ ซี ครับเฮาสิพาลุยไปยามเบิ่งนำกันว่าได้บ่ได้ครับหลังนั้นครับ
เนี่ยพี่น้อง อ้าว ผมใส่ไว้เหยียบเบิดมือเลยเนี่ยเหยียบเบิดมือเลยครับใส่ไว้ตั้งแต่สี่โมงเช้า เนี่ยครับ ผมลืมไหม คลิปนี้เลยพาพี่น้องออกมาเลาะออกมายามขึ้นมายามคือเก่าครับ อาจจะเป็นบ่เห็นการใส่กันหยังนะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นการลืม ลืมทาง โอ้ เอฟซีครับ ถือคักถือเนี่ยพี่น้อง เขาหลายคักครับ อีด เอฟซีเบิ่งด้วย เอาพี่น้อง จนว่าที่เขาไปฮอดในบ้านเราพี่น้อง ลืมคิดพ่อว่า ผมดักไปอยู่หลังหนึ่งพี่น้อง ที่มาใส่ชิปก้อนนั่นไหม ลืมไหม ลืมปลาซิวลืมลืมถังเลยพี่น้องลืมใส่ ลืมอยู่อันหนึ่งครับนี่ ออกมาเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง ออกมายามเอา ไปรุ่นน้ำกันว่าหลังเหี่ยวมันเป็นจังสันใดครับ ผมไปฮอดบ้านเลยพี่น้องเห็นว่า เขาไปในบ้านแล้ว เลยขี่เลยได้ขี่รถออกมายามไหมพี่น้อง ที่เขามาใส่ไว้หาหลัง คือว่าผมยามแค่สี่หลังผมไปเลย <laughs> ลืมกักลืมเนี่ยพี่น้องใส่ไว้ลืมว่าใส่ไว้อีกหลังหนึ่งมันมีอยู่หาหลัง นี่ครับเนาะ เขามาลุ้นกันเบิ่งครับหลังนี้ ครับใส่ไว้จนว่า ใส่ไว้ตั้งแต่สี่โมงเช้าพี่น้องจนว่าฮอดห้าโมงแลงพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมตีให้เบิ่งนะ หลังนี้แม่ ลืมไหม โอ้ย ตายตายตาย ใส่แล้วลืม อู้ หยุดไหล เดี๋ยว ต้องลงไปยิงลงขึ้นมาเบิ่งครับ ว่าสิได้บ่ ใส่แล้วลืมลืมครับลืมเนี่ย ลืมเราจะคิดพ่อว่า มีหาหลัง แต่ไปฮอดบ้านเราไปนับเบิ่ง ลืมครับเพราะมันอย่างนี้ผมเสียดายปลา นะครับ เสียดายปลาพี่น้อง ผมเลยออกมาเอา เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิถือบ่ แต่ว่าตรงนี้มันสิห่มไม้อยู่ตลอดเป็นห่มอยู่ตลอดเลยพี่น้อง ปลาอาจจะบ่ตายบ่ตายครับพี่น้องบ่ตายจักโตเลย บ่ตายจักโตเลยพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในห่มครับ มันสิเป็นห่มอยู่ตลอดเลยมัน โอ้ โทรศัพท์ผม <laughs> ตายโทรศัพท์ โทรศัพท์ อย่าไปตกน้ำพี่น้อง เดี๋ยวบ่ตกน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวหาหมองตั้งไหมก็ อือว่า ดึงต้นไม้นี่นะ มันเลยเห็ด ถือมัน นะครับหามาตั้งโทรศัพท์กันพี่น้อง พี่น้องจะบ่เห็น เดี๋ยวลงไปยามไม้พี่น้องเมืองหนึ่งเงินโทรศัพท์ล่ม ใช่แต่น้ำหน่อยๆจนน้ำจนน้ำไหล เป็นรถที่เขาไปลงไปเอายาก เพราะว่ามันอยู่ลึก ไอ้กี่มันสิบ่มีน้ำเนี่ยมึง อ๋อปลูกเสียกไว้นี่ ว้าโอ้โหพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง อ้าว ผมใส่ไว้เหยียบเบิดมือเลยเนี่ยเหยียบเบิดมือเลยครับใส่ไว้ตั้งแต่สี่โมงเช้า เนี่ยครับ ผมลืมไหม คลิปนี้เลยพาพี่น้องออกมาออกมายามขึ้นมายามคือเก่าครับ อาจจะเป็นบ่เห็นการใส่การหยังนะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นการลืม ลืมทาง โอ้ เอ็กซี่ครับ ถือคักถือเนี่ยพี่น้อง เขาหลายคักครับ แต่ว่าหามันขึ้นยาก อีด ซี่เบิ่งดู พี่น้อง ปาดเขาหลายคักหลายแน่บ่ตายจักโตเลยเพราะว่ามันอยู่ในห่มครับ มันอยู่ในห่ม มันสิเป็นห่มไผ่ห่มไม้สองห่มนี่ครับยามยามมื้อเช้าห่มนี่ก็มาทางนี้ยามมื้อแลงห่มนี่ก็มานี่ครับมันเลยเป็นห่มอยู่นี่ <laughs> นี่ครับ ใส่ไว้ ตั้งแต่สี่โมงเช้าจนฮอดสี่โมงเช้าจนฮอดห้าโมงห้าโมงกี่ครึ่งเลย เบิ่งพี่น้อง บ่ตายจักโตครับผม <laughs> เฮ้ย เอฟ ซี มายามเบิ่งพี่น้อง ผมลืมนะลืมแต่มื้อก่อนลืมแต่มื้อวานนี่ มื้อนี้ล่ะผมแม่นมื้อวานมื้อนี้แต่ว่าตอนเช้า ผมเข้าไปในบ้านอาบน้ำกินข้าวเรียบร้อย คิดพ้อพี่น้อง นอนเล่นอยู่คิดเลยคิดพ้อว่า เจ้าของบ่ได้ยามหลังอยู่ต้นต้นไม้ ก็เลยพา เอฟ ซี มา ยามเบิ่งครับหลังนี่พี่น้องหลังเดียว <laughs> หลังเดียวพี่น้องอยู่ใต้ร่มไม้คอนคอนแขนๆเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง เออพี่น้องเขาคักเขาแน่ว่า นี่แหละพี่น้องมันเป็นบางเทียหันมันอยู่ในใต้ห่มมันบ่แดดบ่ซอง อุณหภูมิของ แดดบ่เผามันพี่น้อง <coughs> มันก็สิบ่ตาย ถ้าอุณหภูมิ หรือว่าแดดแห้งๆเผามันมันก็อาจจะตายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย พี่น้องเบิ้งหลังเดียว อาดเข้าครับพี่น้องหลังนี้เบิ้งดู ยังครับ จนกำข้อมองพี่น้องว่าตายกักตัวครับ มันอยู่ติดห่มไม้พี่น้อง มันอยู่ติดห่มไม้พี่น้องมันอยู่ในใต้ห่มไม้ คลิปนี้ก็สั่นๆเนาะพี่น้อง นะครับ พา เลื่อมยามนะครับแล้วกลับมายามใหม่พี่น้อง ทิมไว้ประมาณสิบกว่าชั่วโมงครับ ใต้ห่มไม้พี่น้องเด้อ ว่าตายจักตัวซ่องสับลาบเลยพี่น้องเห็นไหม มานบ่พี่น้อง โอ้ยสุดยอดครับผม เยี่ยมมากนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ subscribe กันคือเก่าพี่น้องครับตั้งแค่แนวของคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนะครับนี่แหละพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินปลาซิว ดักปลาซิว ก็เข้ามาเบิ่งทาง channel ของ แล้วก็เข้ากดเข้าไปเบิ่งในช่องครับพี่น้องมีหลากหลายให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะทาง channel ของคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ด มีหลากหลายคลิปนะครับที่เขาพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้คอยติดตามคอยชมได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้บ่เข้าใจอันใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นถังถังน้ำรุ่นกลางๆเนาะพี่น้องแล้วก็มาใส่ ส่วนใส่ใส่ใส่สองอันพี่น้องทางเข้าป่ามีสองทางเนาะนี่ครับ นี่ครับถ้าเขาไป ถ้าพี่น้องใส่ว่าใส่น้ำคืนตายว่าผมว่าน้ำคืนผมก็เคยใส่เรา มันก็แล้วแต่พี่น้องบางเที่ยก็ตายบางเที่ยก็บ่ตายเนาะ ครับแต่ว่าส่วนมากแล้วมันก็ ถ้ามันอยู่ห่มมันก็สิตายส่วนหน่อยพี่น้องนี่ครับคือข้างตัวนี้แหละสิบกว่าชั่วโมงครับพี่น้อง นี่ครับสิบกว่าชั่วโมงครับนี่ บ่ตายจักตัวเพราะว่าน้ำมันเย็น นะครับน้ำมันสิเป็นน้ำไหลนิ่งๆแล้วครับมันคืออยู่อยู่ใต้ห่มไม้ครับ มันก็เลย เฮ็ดเฮ็ดให้มันบ่ตาย เนี่ยก็บ่ตายจักตัวเลยพี่น้องเบิ่งดู ตั้งสู้ตัวเลยดิ้นได้แล่นได้เบิดสู้ตัว บ่ตายจักตัวครับ เนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ครับขอบพระคุณมากมายที่เข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ทั้ง channel ของเก่าคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดขอบพระคุณมากมายสำหรับ เอฟ ที ซี เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับแล้วก็อยู่ทั้งฝั่งลาวพี่น้องฝั่งลาวนะครับแล้วก็ทั้งประเทศไทยเฮาทุกภาคนะครับที่เขามาติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณมากมายเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับเป็นยังไงพี่น้องลืมลืมได้จังไดนี่ถ้าผมปล่อยไว้นี่ตายเบิดเลยอะ เสียดายครับผมเป็นไงพี่นาสวัสดีครับ